สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AJ Autos วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถกระบะสายลุยรุ่นใหม่ ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Nissan X-Tarra สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะใช้งานจริงแต่ยังอยากได้ความหรูและทันสมัยในคันเดียว เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก Nissan X-Tarra สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์แข็งแกร่งดุดันชัดเจน ตั้งแต่ด้านหน้ากระจังหน้า V M O T I O N ดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกสปอร์ตและทรงพลังไฟหน้าเลดแบบแยกส่วน พร้อมไฟ ดี อาร์ ดีไซน์เฉียบคม ช่วยเพิ่มความทันสมัย และมองเห็นชัด ในทุกสภาพแสงกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้ดูบึกบึนมากขึ้น พร้อมแผ่นกัน กระแทกด้านล่างที่เน้นสายออฟโรดด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดซุ้มล้อขนาดใหญ่ พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด ยี่สิบ นิ้วแล้ว แต่รุ่นย่อยด้านท้ายดูสปอร์ตด้วยไฟท้ายเลดแนวนอน ฝาท้ายดีไซน์ใหม่ดูแข็งแรง และใช้งานง่ายเหมาะทั้งขับในเมือง และออกทริปต่างจังหวัด ในด้านสมรรถนะ Nissan X-Tarra สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดสาม ลิตรหรือ สอง ห้า ลิตรรุ่นใหม่ให้กำลังแรงขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดจะเต็มเหมาะกับการบรรทุก และลากจูงเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองดีมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกทั้ง สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี สำหรับสายลุยระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้ขับนุ่มขึ้นในเมืองแต่ยังแข็งแรงเมื่อลุยทางออฟโรดระบบความปลอดภัย ก็จะเต็มทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุม อับสายตาระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยขึ้นลงทางลาดชัน เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร ต้องบอกว่านิสสันยกระดับความหรูขึ้นชัดเจนเบาะนั่งหุ้มหนังดีไซน์ใหม่ นั่งสบายขึ้นรองรับสรีระได้ดีแดชบอร์ดออกแบบทันสมัย ใช้วัสดุนุ่มผสมกับลายเมทัลลิกหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ประมาณ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลให้ข้อมูลครบถ้วนพวงมาลัยมัลติ ฟังก์ชันจับถนัดมือระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิ ช่องเก็บของเยอะใช้งานได้จริงเหมาะ ทั้งครอบครัวและการใช้งานเชิงพาณิชย์ ในเรื่องของราคา Nissan X-Tarra สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทย ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ถึงต้นปี สองพันยี่สิบหก ราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และขยับขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่ง ห้า ล้านบาทในรุ่นท็อปขับ สี่ ซึ่งถือว่าแข่งขันได้กับคู่แข่งในตลาดอย่างมาก ถ้าเทียบกับดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ให้มาถือว่าคุ้มค่าและน่าสนใจสุดๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบทั้งความหล่อความแรงความสบาย และความทนทาน Nissan X-Tarra สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AJ Autos เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ